เดี๋ยวมาดูครับส่วนทางด้าน
ผมลงชุดเครื่องเสียงก็เกือบเป็นหมื่นละผมจะต้องมาเสียค่าไฟ
หัวโค้งนี่ยังก็เรียกว่า ตัวผู้เล่นก็น่าจะเป็นเกือบจะชุดเดิมนะครับเอ้าแล้วตัวแหมจังหวะ ไปแตะเข้า ขอบเส้นประตูนี่แม่เกือบเหมือนกันครับจังหวะมีผู้เล่นหัวโค้งยืนอยู่ใกล้ๆครับ
ผมก็เปิดได้มาให้ผมเนี่ยเดี๋ยวจะเซ็ตคนแต่ว่าคม
ทิ้งยาวมาทางซ้ายครับออฟแต่งแล้วโอ้โหยิงเอ้าเข้าตู้เอ็กซ์โอ้โห จังหวะสุดท้ายกระโดดปัดได้ครับลูกนี้ จริงๆตำแหน่งนะก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อย ไม่รู้ตรงกรอบหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังปัดได้ครับ เล่นสั้นครับออฟเข้าขวาแหมยาวครับลูกนี้แล้วปั๊มกันจังหวะสองเจมส์ ออฟผู้ตัดสินโอ้โหสองนี่ฟาวแน่ครับ จังหวะแรกนี่ไม่รู้จังหวะสองนี่ยังไงก็ฟาวแล้วกระแทกลูกนี้โอ้โหเต็มเลยครับมาจากด้านหลังครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งครับจบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างบุษยรัตน์จะลงสนามเจอกับสามชาตินะครับยังไงมาถึงสนามก็อย่าเพิ่งดูเกมไป เพลินๆครับมาดูฟรีคิกครับยิงยัดลูกนี้เตะมุมกันทางขวาครับ เพื่อนบอยนี่เปลี่ยน2ตำแหน่งครับ เปลี่ยนเอาทางด้านบอลกับติ๋วออกไปครับ2คน ยัดเอ้าก็โอ้โหเตะทันแหลบมาลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับของทางด้านเพื่อนบอยครับเอ้าขายกครับเจ้านี้แม่ฟาวครับ จังหวะไปทุ่มเนี่ยจะทุ่มให้มันไกลขาก็ไปยกขึ้นมาครับลูกนี้ก็กลายเป็นว่าเสียทุ่มเป็นทางด้านหัวโค้งครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับ ต้น ตามฟ้ากลับมาทางขวาอีกทีครับดูครับแม่ครึ่งหลังการเล่นต้องบอกว่าตามแค่ประตูเดียวนี่ยังถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากครับสำหรับหัวโค้งก็ขอแค่หนึ่งครับจะกลับสู่เกมทันทีครับ โอ้โหแล้วเอกจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับแม่ แต่ลูกทุ่มทางซ้ายครับของเพื่อนบอยครับคราวนี้ไม่ฟ้าครับตั้งกันใหม่ เก๋า เปลี่ยนทางขวามาที่เจมส์ครับเจมส์ ยกข้ามมาลูกนี้โอ้โหน้ำหนักมันนิดเดียวครับ แรงไปนิดเดียวเท่านั้นครับจังหวะนี้ถ้าเกิดเบากว่านี้สักหน่อยนึงมีโอกาสเลยครับ เปิดฉลับแล้วบอลสุดท้าย บอลดูครับไปเก็บมาได้ต้น ตียาวขึ้นหน้าตรงกลางนี่เป็นของเพื่อนบอยครับออฟใส่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ ลูกยิงจากแถวสองวันนี้ถือว่ายังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ครับ ประตูนี้มาจากทางด้านเก่าครับของเพื่อนบอยครับ เก๋าแม่เลี้ยงลูกนี้ออกข้างไปเองครับ เล่นเร็วเลยครับเอ็ดดี้จับได้แล้วแตกเข้าขวายิงฉลับ เสาสองยังเป็นของเพื่อนบอยครับ เอ้าแล้วเตะปากดูครับโป่งเช็ดมาทางซ้ายบังครับ ตกย้อนกลับมาไม่ผ่านแล้วดูก็จะไปตอกส้นอีกทีไม่ได้ครับหัวโค้งเตะฉลับเสาสองเก๋าเอาตั้งลูกนี้ยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เก๋าคนเดียว2ประตูเลยครับจังหวะแต่งแล้วดูแล้วไม่มีใครเข้าไปประกบเลยครับตรงกลางนี่ว่างเป็นรูเลยครับทางด้านหัวโค้งครับ ไม่มีใครออกมาปิดช่องว่างตรงนั้นครับดูครับผู้รักษาประตูนี่เซ็งเลยครับ โอ้โหจังหวะยิงมาแบบนี้ครับไม่มีใครเข้าไปบล็อกครับโอ้โหเสร็จครับ แล้วเป็นคนเดิมเลยครับทางด้านเก๋าครับของเพื่อนบอยครับ จากตอนแรกนี่เล่นแบ็คขวาครับดูครับพอ กลับมาเล่นตรงกลางครับโอ้โหนี่มีส่วนร่วมเยอะครับของทางด้านเพื่อนบอยครับ เอาให้ไม่ผ่านแดงๆจริงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ โอ้แล้วหน้าหัวโค้งครับลูกนี้กองหลังพลาดเต็มๆครับ จังหวะจะปีเรียกว่าเคลียร์ทิ้งครับโอ้โหดูแล้วไปเตะเข้าทางกับเพื่อนบอยครับแล้ววิ่งมาคนเดียวเลยครับ โอ้ซัดลูกนี้ต่อๆครับเอ็กซ์นี่หมดสิทธิ์เลยครับ โอ้โหดูครับแม่กองหลัง จังหวะไปตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับไปยากๆครับโอ้เตะแล้วดูครับบอลฉลับมาเข้าทางครับ โอ้โหเน่งๆเลยครับจังหวะนี้ครับเพื่อนบอยส้มหล่นเต็มๆครับ เอ็ดดี้ล้อหลอกอยู่แม่ยังขึ้นหน้าไม่ได้แล้วตัวสวนกลับเจม ไอ้ทางขวาเก๋าไม่ทันแล้วครับจังหวะสุดท้ายเพื่อนหยุดวิ่งเลยนะครับ เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับของหัวโค้งครับ ยัดเข้ามาจังหวะนี้เอกกระโดดต่อสวยมากครับตอนนี้เอ็ดดี้ยิงโอ้โหนี่ครับแม่ลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับเอ็ดดี้แต่งด้วยหน้าขาครับแล้วดูครับบอลไม่ตกพื้นเลยครับ โอ้ฮับบอลเล่ลูกนี้ตูตาข่ายครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับเอาไล่ตีไข่แตกมาแล้ว1-3ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ นี่ครับประตูนี้มาจากการประสานงานของศูนย์หน้าตัวลุกทั้งสองคนครับทั้งเอกแล้วก็เอ็ดดี้ครับโอ้โหคนหนึ่งบกชง เอาคนหนึ่ง ชงมาให้ครับตรงกลางครับแล้วดูครับหลุดกองหลังมาได้แต่งแล้วยิงลูกนี้โอ้ยดีเด็ดขาดจริง ไปไข่แตกมาแล้วครับตอนนี้เป็น1-2ความห่างเป็น2ประตูครับ ถ้าเกิดพวกเขาจริงๆอ่ะถ้าไม่เสียประตูที่2เมื่อสักครู่แล้วประตูที่3ง่ายๆติดต่อกันเนี่ยแหมป่านี้ก็เรียกว่าตอนนี้น่าจะกลับมาสู่เกมได้แล้วครับ แต่ความห่างของประตูนี่ยังเป็น2ครับ โอ้โหให้มาหลุดแม่จับบอลแรกไม่ดี ย้อนมาแล้วไม่ดีครับโดนสวนกลับบังอยู่ตูครับเจอ2คนม้วนมาอยากไปได้ครับหัวโค้ง ต้น เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับแบบ โอ้โหเอกจับลากไม่ดีครับเตะทิ้งไปเลยครับออฟ ดูตอนนี้เร่งเลยครับทางด้านหัวโค้งครับจะเอาประตูที่2ให้ได้ครับถ้าได้ประตูที่2มาในประตูที่3ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสครับ บังครับ เป็นดีจับแรกไม่ดีแต่ว่าเพื่อนบอยก็จับบอลไม่ดีเหมือนกันเอาแล้วไปให้ลูกนี้โอ้โห ดูครับ บังไอ้แบนแล้วก็จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟรีคิกแล้วเล่นเร็วทันทีครับต้นเอาครับดูครับฉวยโอกาสเล่นเร็วครับทางด้านหัวโค้งครับ กลับมาโอ้โหต้นไม่ถึงหรือเปล่าชันแหลบบอลไป บอลของทางด้านเพื่อนบอยครับสวนกลับเก๋า เปิดน้ำหนักโอ้โหเกือบไม่ถึงแล้วก็จังหวะสุดท้ายยังเป็นลูกครึ่งครับ ต้องได้ประตูที่2ก่อนครับ เจมทางซ้ายโอ้โหเด็กๆเลยครับ แบ็คซ้ายแบ็คขวาของทางด้านหัวโค้งนี่เหมือนจะมีปัญหาครับตอนนี้การยืนตำแหน่งครับ ไม่รู้ว่ายืนตำแหน่งกันยังไงครับดูครับหลุดทีหลุดตลอดเลยครับยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ จะขอเป็นตัวครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ ไอออกมาทางซ้ายเอก ตามกันอยู่แล้วดูครับจังหวะสุดท้ายเป็นหัวโค้งครับ เปิดลึกมาเสาสองก็ไม่มีเพื่อนอีกครับ ตอนนี้ดันมาทางด้านหนุ่ยยืนสูงเลยครับสามภาษานี่เป็นเอ็ดดี้เอกแล้วก็หนุ่ยครับ จะเอาให้ได้เลยครับประตูที่2ครับถ้าได้มานี่มีโอกาสลุ้นครับแต่ต้องระวังเกมรับด้วยครับ เอาเราไปอีกลูกนี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นฟรีคิกครับแล้วถูก จังหวะนี้พยายามจะเล่นบอลแล้วแต่ว่าโดนดักอยู่เรียกว่ามองไม่เห็นบอลเลยครับ เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของเพื่อนบอยครับทางด้านซ้ายเลยครับ เป็นเตะมุมทางซ้ายครับออกเป็นลูกทุ่มครับ เก๋า ลูกนี้จับยาวโก่งได้แล้วเสาสองเอ้าโอ้โห ลูกนี้เกือบถึงครับแล้วดูสวนกลับเอกโอ้โหหลอกลูกนี้ ปั๊มกันไหลต่อไหล เตะอัดแล้วผู้ตัดสิน โอ้ไม่ออกหรือเปล่าออกแล้วครับมีเสียงนกหวีดครับก่อนหน้านี้ครับ เตะมุมครับของทางด้านเพื่อนหัวโค้งครับ จะเปลี่ยนตัวเอาใครครับ ใครครับเปียบน้องเงินครับ เพื่อนในทีมเดียวกันยังไม่รู้จักชื่อเลย โอ้โห เอามาดูครับฟรีคิกคอร์เนอร์คิกทางซ้ายครับเล่นสั้นครับบอยครับถึงก่อน เอาแล้วดูแล้วบอลตก เตะแป๊กแล้วดิ่งเน่งเอาโหดูครับ บอลแย่ลูกนี้ไม่ค่อยเน้นครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่น่าจะได้ครับของเพื่อนบอยครับจังหวะหลุดมาครับ โอ้โหบอลมาเข้าทางพอดีครับเกือบได้ครับ ยังอยู่แล้วตูแล้วมือเหนียวไปต่อเปิดไม่ผ่านครับย้อนกลับมาเป็นออฟครับเก็บได้สวนกลับครับเพื่อนบอย เปิดไม่ถึงเตะลูกนี้ก็ไม่แม่นเลยครับ ตัวนี้หัวโค้งนี่พยายามจะเร่งแล้วครับเกมลุก จะเอาประตูที่2ให้ได้ครับถ้าทวงประตูที่2มาได้ประตูที่3มีโอกาสครับ เช่นเดียวกับเพื่อนบอยครับถ้าเกิดได้ประตูเพิ่มเอาแล้วช้าครับเจมแต่ลูกนี้เข้าด้านหลังครับ โอ้โหผู้ตัดสินเรียกเลยครับ จังหวะทางด้านหนุ่ยครับเข้าไปลูกนี้ไม่โดนบอลเลยครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับเพื่อนบอย บอยสาดมาทางซ้ายครับออฟจับแรกปิ้นนิดนึงยังได้อยู่ครับบัง ไถมาได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังปัดได้ ให้ตรงกลางครับหนุ่ยพลิกแล้วให้ทางซ้ายครับมาที่เอกครับหัวโค้ง หัวโค้งปูครับขึ้นทางซ้ายครับเอก ช้าครับลูกนี้ออกบอลช้าไปนิดนึงครับ ติดบล็อกไปยังเก็บได้ครับหัวโค้งเอาแล้วขึ้นมาสูงเลยครับเซนครับ ไหลต่อโอ้โหนี่ดันดูครับเกมลุกไปสุดเส้นแล้วลูกนี้ไม่ออกครับคืนกลับมา ข้างในมีเพื่อนครับจะเปิดยังไงครับกลับมาทางขวาทีแล้วย้อนมายิงโอ้โห เอ็ดดี้ครับไม่ตรงกรอบว่าลูกนี้มันหักเยอะไปหน่อยครับ บอลเนี่ยมาย้อนหลังค่อนข้างเยอะครับเอ็ดดี้นี่ยิงลำบากเลยครับจังหวะนี้ ไปตั้งแต่ขึ้นมาจากปากประตูเท่านั้นครับ เอา ย้อนกลับมา ขึ้นทางขวาครับ บอลยิงสวยแล้วโอ้โหเหลือเชื่อครับจังหวะนี้จะไปไขว้ยิงครับแล้วไขว้ยิงไม่โดนครับโอ้โหนี่จังหวะนี้จริงๆถ้าไม่ไขว้จับก่อนยังได้เลยครับ วิถีเนี่ยมันไม่ได้ตรงกรอบอยู่แล้วครับแม่ก็เจ้าตัวก็รู้ครับผู้เล่นหมายเลข2ของเพื่อนบอยครับ แต่จังหวะจะไขว้แต่ดันไขว้ไม่โดนครับไอเดียดีแล้วครับโอ้โหแต่ว่า มันไม่สมบูรณ์แบบครับลูกนี้ยังขาดไปนิดนึง เจมส์มงเช็ดกลับมาไม่ได้ครับบอลออกข้างไป แต่ลูกทุ่งทางขวาครับ อนาถเต้นมาเลยครับเอาบอลต่อมาเอกข้างในมีเอ็ดดี้อยู่ครับ2-2ให้ย้อนกลับมาเอ้าแล้วไปแย่งกันเองครับโอ้โห สองคนดูครับไม่ให้เสียกันแล้วโดนสวนกลับมายิงไกลเลยครับโอ้โหไม่ตรงต่อครับบอลไปชันแหลบครับ โอ้สิงห์บอกว่าเป็น ตั้งเตะขึ้นมาเท่านั้นครับโกลคิกโอ้โหแม่เมื่อสักครู่เกือบจะได้ครับ วางอยู่เอ้าเป็นฟาวครับ เปิดไปเสาสองแล้วบอกโอ้โหเอก ลูกนี้ต้องได้แล้วครับโอ้โหบอลลึกมาเสาสองครับโอ้เต็มๆครับ เอาแล้วดูให้บอลลูกนี้ตัว แต่ลูกทุ่มทางซ้ายครับเล่นเร็วเอ้าชันแหลมมาลูกนี้ยังได้อยู่ปังเจอสองสามคนครับหนุ่ยให้ทางขวาจับไม่ดีเอ็ดดี้ยังได้ครับหัวโค้ง เอ็ดดี้ดูครับเจอสองฝ่าทางซ้ายโอ้ดันสูงแล้วครับ โอ้โหให้ยากแล้วครับลูกนี้ เป็นบอลทุ่มครับบอยชนะฮามาทุ่มเองเลยครับ เต๋ายกไม่ถึงครับ เอ็ดดี้ดูครับไหลต่อไหล แม่โดนดีเลย์สองคนเอ็ดดี้เจอสองไปได้หรือเปล่าไปไม่ได้ครับพี่บอลแล้วไม่ฟ้าไปวันที่สี่คนเจมส์ให้ทางซ้ายครับเก๋าแต่งแล้วยิงโอ้โหปัดได้ปลายมือเตะทิ้งบอลยังไม่ไปไหนครับดูครับบอลตกหนุ่ยถึงก่อนแล้วโดนสวนกลับครับ หนุ่ยปังโอ้โหแล้วดูครับจากเร็วต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โยกสวยมากครับขวาไม่ถึงอีก ฉลับแล้ว ลูกนี้โอ้โหไม่โดนหัวโค้งครับ ลูกนี้ไม่ฉลับนิดเดียวเองครับโอ้ยแล้ว หนุ่ยครับเหมือนจะมีปัญหาครับ ยังไงครับหัวเข่าหรือเปล่าครับ ดูครับเดินขยโยกขยเยกอยู่จะขอเปลี่ยนเลยครับ
สัญญาณบอย มาแล้วครับมาแล้ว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 สัญญาณแล้วสัญญาณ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 
ย้อนกันมาบอลโอ้โหบอยในศาสตร์ยาวไปนู่นเลยครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับของทางด้านหัวโค้งครับ เกมวันนี้เข้าถึงช่วง5 นาทีสุดท้ายครับถ้าหัวโค้งนี่ประตูที่2ไม่มีนี่ ประตูที่3นี่ไม่มีแน่นอนครับโอ้โห ต้องได้ประตูที่2ก่อนครับถึงจะไปนับ3ได้ครับหัวโค้งเอ้าแล้วดูให้บอลเสียกันครับ ต้นนี้ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยหลายๆจังหวะก็ยังเรียกว่าช้ากว่าเพื่อนไปก้าวหนึ่งครับ ยังไปลูกทุ่งครับเล่นสั้นมาเก๋า ให้ตรงกลางครับออฟตั้งแล้วยิงแม่ลื่นครับหลังไม่ดียังได้อยู่เก๋าซ้ายโอ้โหไปไกลเลยครับ เอาน้องระวังโดน เดี๋ยวเปลี่ยนลูกบอลครับ อ๋อกลับมาดูเกมกันต่อครับเหลือ3 นาทีเศษครับเกมในครึ่งเวลาหลัง ยังตามอยู่1-3ครับสำหรับหัวโค้ง ออฟ ดีตะวันเจมส์ มาดูครับ 1-2 ไม่ผ่านครับบอลทันแลบแล้วต้นเตะทิ้งครับตรงนี้ เปลี่ยนตัว2คนเลยครับของ ทั้งสองทีมครับเปลี่ยนไปคนละ1ครับ ออฟหยอดมาที่เก๋าครับ บอลแต่จังหวะเดียวลูกนี้ไม่ถึงครับแม่เตะทิ้งเลยครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับเราเล่นเร็วทันทีครับเจมส์เน่งๆจับแรกไม่ดีแล้วดูครับปั๊มบอลกันเป็นของหัวโค้งครับ เปลี่ยนออกมาทางขวาแม่จะปล่อยข้ามหลอกไม่ดีครับบอยดักได้ให้ทางขวาสวยครับบอล ยิงอีกทีแล้วโอ้โห แม่จังหวะสุดท้ายชันแหลบครับ ผู้ตัดสินให้เป็นคอร์เนอร์คิกทางซ้ายครับของทางด้านเพื่อนบอยครับตอนนี้นำอยู่3-1ครับ เตะมุมทางซ้ายครับออฟ ย้อนมาเอายิงแตกครับแล้วลูกนี้แฮนด์บอลเลยแล้วครับแม่บอลมาโดนแขนครับ ต้นโอ้โหให้มาลูกนี้เอกข้ามหลอกสวยด้วยครับทางซ้ายครับเอ็ดดี้แตะแล้วโดนกระแทกลูกนี้โอ้โหฟาวครับ ฟาวแบบไม่น่าฟาวเพราะจังหวะนี้ครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าจริงๆ เอ็ดดี้เนี่ยจับบอลแรกเหมือนยาวไปแล้วด้วยครับแต่ว่าบอลครับโอ้โหเข้ามากระแทกจากด้านหลังครับ มาช้าครับโอ้โหแล้วดูครับ เสียเป็นฟรีคิกครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกอันตรายครับยังพอมีเวลาครับหัวโค้งถ้าลูกนี้เข้าครับ ฟรีคิกครับ อยู่ที่บอลครับคนเดียวเลยครับเอก ไหลครับแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับ เวลาเนี่ยบอกว่ากดดันนะหัวโค้งเข้าไปทุกทีแล้วตอนนี้ตาม2ประตูครับ2นาทีต้องการ2ประตูยังไม่รวมช่วงทดเจ็บ โอคิกครับเพื่อนบอย ทิ้งยาวเลยครับข้างหน้ามาลูกนี้โอ้โหแล้วดูผู้สาประตูกองหลัง ไปกักกันเองนี่เกือบโดนเหมือนกันครับทางซ้ายครับ ไปมุมยังไงครับ ตัวประกบถอยมาอีกครับแล้วก็ ดูครับผู้ตัดสินก็เตือนครับ เก๋าเปิดเอาเตะแป๊กซะอีกครับลูกนี้ เป็นบอลทุ่มทางขวาครับของเพื่อนบอยครับ โอเคแม่จัดระเบียบร่างกายไม่ดีครับจังหวะนี้บอลมาเลยครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของทางด้านหัวโค้งครับตอนนี้เวลานี่งวดเข้ามาทุกทีครับนาทีสุดท้ายเหลือประมาณ30วินาทีครับ เปิดยาวโอ้โห เปิดลูกนี้เพื่อนไม่รู้จะเล่นยังไงเลยครับ บอลออกข้างด้วยครับไม่ได้ออกหลังครับเป็นลูกทุ่มครับ ทดเวลาบาดเจ็บใน1นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเพราะฉะนั้นคู่ถัดไปนี่เตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างสามชาติครับจะลงสนามเจอกับบุษยรัตน์ครับ คู่ต่อไปครับต่อจากคู่นี้ครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับสามชาติกับบุษยรัตน์ครับ อาจจะมากันแล้วครับยังไงเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยครับ ออฟ จับบอลแรก เปิดเน่งๆเอาจับลอดขาอีกโอ้โหแล้วออกหลังครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ง่ายไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับโอ้ลูกนี้ จับบอลง่ายๆครับมาจับแป๊กไปเองครับโอ้โหน่าเสียดายครับนี่ถ้าทีม เสมอกันอยู่หรือว่านำแค่ลูกเดียวเนี่ยลูกนี้มีความหมายเลย จับบอลนี่เหมือนจะเสียสมาธิไปนิดนึงครับของทางด้านเพื่อนบอยครับศูนย์หน้า เป็นบอลทุ่มทางขวาครับหัวโค้งอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีเดียว เอฟดีเอาแล้วดูครับ ถอยมาเลยครับ
ไม่เอาครับไม่เอาใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ
ถอยออกมาเลยครับ ถอยมาเลยครับ
เดี๋ยวดู
โอ้โหตัดสินนี่ครับไปรอบเกมครับ ขอโทษกันครับ
ขอโทษไปครับขอโทษไปนะครับ
จังหวะแบบนี้ครับ ไม่ต้องไป แต่ว่าเกมนี้ใกล้จะจบอยู่แล้วครับอย่าไปทะเลาะกันเลยครับ
ใช่ครับ
จังหวะเล็กๆน้อยๆครับบางทีว่าทีมตามหลังก็อาจจะหงุดหงิดแต่ว่าต้องใจเย็นๆครับ ถึงยาวขึ้นมาเพื่อนบอยตรงนี้บกเช็ดแล้วเข้าสองครับเอ็ก ขึ้นไกลเลยครับข้างหน้า เอกโหม่งตั้งแล้วก็จังหวะสุดท้ายโอ้โหเชียร์มาดีด้วย3 คนให้มาทางซ้ายคราวนี้จับ ไม่ดีโอ้โหดูครับแล้วหักข้อมาเอ้าเรียบร้อยจนได้ครับโอ้โห เพื่อนนี่ไม่รู้จะปั้นยังไงแล้วครับดู เอาจนได้ครับหักกลับมายืนรอเสาสองคนเดียวครับเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ ก็ เป็นประตูที่4ครับให้กับเพื่อนบอยครับโอ้โหตอนนี้โอกาสที่จะคว้า3 คะแนนเต็มแบบมีสูงแล้วครับ เล่นสั้นครับ เทดดี้ยัดเข้าในมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้เป็น action สุดท้ายครับมาหมดเวลาการแข่งขันเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่การสนามก่อนครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับจังหวะกระทบกระทั่งในเกมอาจจะมีครับเดี๋ยวเดินสะพานซ้ายสะพานมือไปแล้วขอโทษกันไปนะครับเกมจบไปแล้วครับ
ครับเชิญทั้งสองทีมก่อนครับที่กลางสนามครับเดี๋ยวเดินจับไม้จับมือขอโทษกันด้วยครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้อภัยกันครับจบเกมนี้จบไปแล้วครับ
หัวโค้งฝั่งขวาเลยก็ได้ครับหัวโค้งฝั่งขวาเลยก็ได้ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองทีมเลยครับ